เราแม่หมู วันเนี้ยเดือนนี้วันที่เจ็ดมิถุนาเราจะมีอายุครบ สี่สิบหก ปี ชีวิตเราณปัจจุบันเนี้ยเราไม่มีอะไรนะ ไม่มีอะไรเลยแม้แต่นิดเดียวอะไม่มี ไม่มีบ้าน ไม่มีรถ ไม่มีเงินเก็บ แถมมีหนี้ด้วยนะ เราเคยแต่งงาน มีครอบครัวนะ เราอยู่กับแฟนของเรามา ยี่สิบสาม ปี แต่เราเลิกกัน เพราะเหตุผลอะไรรู้ไหม เพราะเหตุผลที่เขาบอกว่าเราไม่สนใจเขา แต่มึงกับกูก็อยู่กันมาตั้ง ยี่สิบสาม ปี แล้วมึงพูดได้ไงว่ากูไม่ใส่ใจมึง ใช่ไหม เออ นั่นแหละ มันเป็นเหตุผลของเขาที่เราเลิกกัน และเรามีลูกนะ ปัจจุบันลูกเราอายุ ยี่สิบเจ็ด แล้วอะ ลูกเรา เราเลิกกับแฟนเราตอนที่ลูกเราอายุ ยี่สิบเอ็ด เรียนจบพอดี <coughs> ลูกเราเรียนจบปวสช่างยนต์นะ แน่นอน จ้างได้นะ จ้างให้ไปซ่อมรถได้นะ แต่เรา และเราอะมีความสุขในทุกวันที่เราได้อยู่นี้นะ เรามีแม่ เราอยู่กับแม่ ได้เลี้ยงดูแม่ ได้ใส่ใจแม่ ได้อยู่ใกล้ๆแม่ นี่คือสิ่งที่มีความสุขของเรา อาชีพปัจจุบันของเราอะคือการขายขนมปังปิ้ง เราผ่านอาชีพมาเยอะมาก เราผ่านการทำงานมาเยอะมาก แต่สิ่งที่เราตั้งใจทำนะ ทุกงานที่เราผ่านมา เราจะตั้งใจ ตั้งใจทำทุกอย่างเลยอะในความฝันของเรา ในสิ่งที่เราคิด ในสิ่งที่เราต้องการอะ เราต้องการมีบ้านหลังหนึ่งให้แม่ มีพื้นที่ให้แม่ได้ปลูกพืชผักสวนครัว ต้องการมีร้านกาแฟ ที่ได้ขายขนมปังปิ้งคืออาชีพของเรา ให้ลูกค้าได้นั่งชิลๆ ต้องการมีรถกระบะสักคันหนึ่ง เวลาพาแม่ไปไหนแล้วก็ไปออกงานอีเวนต์ต่างๆ หรือลูกค้าจะจ้างให้ไปทำก็ได้นะ ไปขายก็ได้นะ หรือไปออก ไปแจกอะไรก็ได้หมดอะ เราเชื่อว่าจังหวะชีวิตของเราอะ ของแต่ละคนมันไม่ถึง มันไม่เหมือนกันหรอก แต่จังหวะชีวิตของเรามาเมื่อไหร่เราไม่รู้ สิ่งที่เราทำคือความตั้งใจในทุกๆวันน่ะ เราไม่ท้อ และทุกคนท้อไหมอ่ะ อย่าท้อนะ สู้นะ สู้รู้เปล่า ตั้งใจทำทุกวันให้ดีที่สุดอ่ะ ขอบคุณนะ ขอบคุณมากๆ